สวัสดีค่ะ พบกับดาพารวยนะคะ วันนี้ก็ได้มาที่วัดมีชัยนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาที่วัดมีชัย มาตามหาแนวทางหรือตัวเลขไปฝาก FC กันนะคะ เดี๋ยว ดาพารวยก็ จะขอเข้า พบพระอาจารย์นะคะ ก็จะถามแนวทางกับท่านว่า ท่านจะมีแนวทางตัวไหนเนาะมาฝาก FC กันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปพบกับ พระอาจารย์นะคะ เดี๋ยว ดาพารวยก็จะ พาดูเจ้าแม่สองนางกันก่อนนะคะ พาดูพาชมเจ้าแม่สองนางนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่วัดมีชัยนะคะ เจ้าแม่สองนาง เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดมีชัย ในเรื่อง ค้าขายเรื่องโชคลาภนะคะ ใครมาขอเนี่ยเรื่องการค้าขายเรื่องโชคลาภ ก็มีโชค กันทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้เดินทางมาขอ ที่วัดมีชัยแห่งนี้นะคะ
ครับ
นมัสการค่ะอาจารย์
ครับ
เล่าความฝันให้ฟังซื่อ เมื่อคืนฝันว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่ง มาหาอาจารย์มาให้เบิ่งดวงให้
ครับ
เบิ่งดวงให้แล้ว เบิ่งดวง ว่ามันติดขัดอิหยังแล้วก็เลยเบิ่งก็เลยว่าเอา ที่เจ้าเนี่ยมันเป็น เมืองขอมเก่าเมืองขอมเก่าเด้อ
ครับ
เมืองขอมเก่า เป็นสระน้ำก็เลยไปเลยเว้าให้เลาแม่นบ่ ถ้าเป็นเมืองขอมเก่า แต่ว่ามันก็ต้องมีเขตกำแพงมันมีต้องเขตกำแพงก็เลยไปเหลียวเห็นนั่น เหลียวเห็นขอบสระขอม
อืม
เหลียวเห็นสอบคาก็เลยหม้องนี้ล่ะก็เลยว่าคันอยากเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านี่ก็ขุดดินออก
อืมครับ
พอดีพากันขุดแล้วก็เป็นหนองน้ำเป็นสระขอมนั่นล่ะเป็นสระขอมขึ้นมา
ครับ
จากสระขอมอาจารย์ก็เลยเหลียวเห็นนั่น ก็เลยว่าเอ้าเห็นสระขอมแล้วแสดงว่ามันต้องมีเมือง
อื
ปกติ
ม
สระน้ำกับเมืองนี่กับหม้องอยู่
ครับ
สระน้ำอยู่ทิศตะวันออก เมืองก็ต้องเรือนหม้องอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ทิศตะวันตก
ครับ
ก็เลยเหลียวไปเห็น แต่ว่าก็มีเสียงเสียงหนึ่งว่า มันทันได้พ้นคำสาป บ่ทันได้พ้นคำสาปถ้าพ้นคำสาปมันค่อยสิเห็นเป็นเมือง เราก็เลยว่าจั่งซั้น
อืมครับ
ค่อยเป็นเมือง จากนั้นอาจารย์ก็เลยเหลียวไปเห็นยอดเจดีย์ไปเห็นเจดีย์หักเจดีย์แตก
ครับ
เจดีย์ที่แตกลงมาสมัยขอมมาล่ะ
อืม
ยอดปากกู เหลียวไปแล้ว ก็เลยเอาขึ้นไปก็เลยขึ้นไปกราบ กราบก็เลยอธิษฐานในใจว่าเอาถ้า มีบุญญาวาสนาอีหลีก็ที่สิได้อยู่หม้องนี้ก็ขอให้ ยอดเจดีย์ที่หักล้มตั้งขึ้น
ครับ
แล้วยอดเจดีย์ก็เลย ที่ล้มอยู่เนี่ยก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นดอกบัวตูมดอกบัวตูมตั้งขึ้น
อืม อืมอืมครับ
ตั้งขึ้นมา
อืม
เลย เห็นยอดเจดีย์
แล้ว
กำลังตีเลขอยู่เนี่ย
ครับ
กำลังมาฝันเห็นเจดีย์มันเป็นยังไงเห็นสระน้ำ
ครับ
สระน้ำสระน้ำเป็นสี่
ครับ
สระน้ำเป็นสี่เจดีย์ ทรงดอกบัวตูม สระหอม อาจารย์สิบอกสองแนวทาง
ครับ
แนวทางหนึ่ง คันเลขเจดีย์เนี่ยมันจะมี 47 48
47
48
48
8 85
อ๋อ
58กับ59มีสี่ตัว
58นะครับ
แม่น
แล้วก็59
แต่ว่าเลขที่สิมากกว่านี้มันบ่งาม
อืม
คือเพิ่นบอกว่า เลขสิมาปราบเซียน
อืมครับ
คือทุกเจ้าเนี่ยมันสิบ่ค่อยเข้ามันก็เลยเป็นเลขเลยที่ระวัง
ครับ
เลขระวังคือเบิ้ลคือศูนย์
อ๋อครับ
เบิ้ลศูนย์
ครับ
คือเป็นศูนย์หยัง 02 03
ครับ
เลขกันคือ003
003
คันเลขบ่เข้าเลยเพราะว่า บางเจ้าเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเลขงวดนี้มันมาปราบเซียนเลยเพราะทุกเจ้ามันดังกันแม่นบ่
ครับ
ว่าเลขงวดนี้มันสิมาปราบเซียน
อืม
ปราบเซียนเลขนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้เพิ่นก็บอกส่ำนี้นะเพิ่นก็บอกส่ำนี้
ครับ แล้วพระอาจารย์ให้มักนี่มักตัวใดเนาะครับ
อาจารย์มัก อาจารย์มักคือมันเป็นอะไร48 49
48 49
เนี่ยมันมีแต่หางเลยสี่เพิ่ม49เพิ่ม
อืม
เท่านั้นถ้าเลขปราบเซียนก็สิเป็น03
ตรงนี้ก็ได้49
49นะครับ อืม
เอาส่ำนั้นแหละ
ครับ
เพราะเพิ่นบอกส่ำนั้น ซื้อทั้งฝันไปเสีย
ครับ อันนี้ก็เป็นเลขของพระอาจารย์ตุงเพิ่นนะครับ ก็คือเลขนิมิตฝันนะครับ เห็นสระน้ำนะครับ ก็คือจะเป็นเลข4นะครับ วิ่ง4นะครับ ฝันเห็นเจดีย์นะครับ 47 48นะครับ 49นะครับ 58 59นะครับ เลขกันนะครับก็คือ 003นะครับ หรือจะตัดเป็น 03 ก็ได้นะครับ ก็คือทางพระอาจารย์นะครับเป็น มินิมิตฝันนะครับ เห็น4ให้เห็นสระน้ำนะครับก็เป็น4นะครับ เห็นเจดีย์นะครับก็เป็น4 4ก็เป็น47นะครับ 48นะครับ 49 58 59นะครับ เลขกันนะครับ 003นะครับ ก็คือผู้ใด อันนี้ก็เอา4ไปวิ่งเอาก็ได้นะครับ4ไปวิ่งเอานะครับ
นี่ก็คือเลขฝัน ของพระอาจารย์ตุ่นนะคะ ท่านฝันเห็นสระน้ำนะคะสระน้ำก็ท่านตีเป็น4นะคะ หรือว่าวิ่ง4นะคะ วิ่ง4นะ เจดีก็47 48 49 58 59นะคะ กันค่ะ ตัวกันนะคะ003นะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางสื่อกลางนำเสนอเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ FC โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องดาพารวยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางสื่อกลางมานำเสนอเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ